สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ออกตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน สิบสาม ราย และทางโทรศัพท์จำนวน สิบเจ็ด ราย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายควง ใสแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะทางด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบ ลำปาง โดยมีนายจำลักษณ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมค่ะ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มอบหมายให้นางสาววรินทร์ยวงนุ่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ระดับพื้นที่จังหวัดลำปาง ณ ห้องประชุมอาลำพาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง ชั้น สี่ โดยมีนายสมจิต จุนเจริญ ป้องกันจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมค่ะ และได้มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมตรวจติดตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ โรงงาน แคมป์ก่อสร้าง และกลุ่มแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอเกาะคา ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดตรีรัตน์การโยธา หนึ่งเก้าเก้าสอง และบริษัทไทยเบฟเวอเรจโลจิสติกส์จำกัด และในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายควงสายแจ่มสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม สอง สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง โดยมีนายสรัญยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุม และได้มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมชี้แจงข้อมูลโครงการในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด และกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมอาลัมพาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง โดยมีนายจำลักษณ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน และในวันเดียวกันได้มอบหมายให้นางกัญญวราปิ่นวรางกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยการสุ่มตรวจหาสารเสพติดของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการจำนวน ห้า แห่ง ลูกจ้าง หกสิบสี่ คน โดยมีศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำปาง ศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเกาะคา และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า ร่วมดำเนินการด้วยค่ะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายควง ใสแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ร่วมพิธีเปิดเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบ Visual Tour ด้วยแนวคิด อี แกต for All at แม่เมาะ Smart City ณ สวนพฤกษชาติ กฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยมีนายสุรพล บุรินทราพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีค่ะ และได้มอบหมายให้นางสาววรินทร์ ยวงนุ่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยการสุ่มตรวจหาสารเสพติดของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้าง สี่สิบสี่ คน โดยมีศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอสบปราบ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสบปราบ และสถานีตำรวจภูธรสบปราบร่วมดำเนินการด้วยค่ะ และในวันเดียวกัน สสค ลำปาง ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามคำร้องจำนวน สี่สิบ คน เป็นเงินทั้งหมด แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สสค ลำปางไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน